พีโอรันเนี่ยก็เป็นหญิงชราจากเผ่าทาคุนาฮาครับ เธอมีอดีตอันโหดร้าย เพราะว่าเธอเนี่ยเคยเป็นนักโทษในคดีวางยาพิษสังหารทหารเผ่ายาโนเมะมากกว่า 10 นาย และถูกส่งไปยังเกาะจานันดา ซึ่งเป็นสถานที่ที่รวมนักโทษที่โหดร้ายที่สุดในดินแดน พีโอรันเนี่ยได้พบกับฟูชิครั้งแรกใน arc โอนิคุมะเลยครับ และตอนแรกเนี่ยเธอดูเหมือนจะเป็นหญิงชราที่อยากใช้ชีวิตอย่างไร้ความหมาย และก็จากโลกนี้ไปในคุก แต่การได้พบกับฟูชิมันทำให้หัวใจของเธอนี่เปลี่ยนไป และรู้สึกสนใจในตัวฟูชิมากๆ และหลังจากที่เธอเนี่ยได้สัมผัสกับเขา มันก็ทำให้เธอเริ่มอยากจะมีประโยชน์กับใครสักคน เธอสอนฟูชิทั้งการอ่าน การเขียน และก็ทักษะการใช้ชีวิต เช่นการจับปลา จุดไฟ และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น จนกลายเป็นเหมือนกับยายผู้คอยชี้ทางให้กับสิ่งมีชีวิตอมตะที่ยังไม่เข้าใจความเป็นมนุษย์ และในที่สุดพีโอรันในวัย 90 ปี ก็ได้เสียชีวิตอย่างสงบต่อหน้าต่อตาฟูชิ แต่ว่าด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะช่วยเหลือฟูชิต่อ แม้ว่าเธอจะตายไปแล้ว เธอจึงได้ต่อรองกับชายในชุดคลุม หรือว่าผู้สร้าง เพื่อขอให้เขานั้นนำวิญญาณของเธอไปช่วยฟูชิ ผู้สร้างเนี่ยก็เลยนำวิญญาณของเธอไปบรรจุลงลูกบอลทรงกลม และให้กำเนิดเธอกลายเป็นเมลัน เจ้าม้าสีขาวที่มีพลังฟื้นฟูคล้ายกับฟูชิและในความแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวของมัน ก็ทำให้เจ้าม้าตัวนี้มีประโยชน์กับฟูชิในการต่อสู้กับน็อกเกอร์ และการเดินทางในระยะไกลมากๆ และแน่นอนว่ามันก็ได้เข้าร่วมสงครามในราชอาณาจักรเรนริวด้วย